ก็ขอบคุณผอ.เช้งด้วยนะครับก็ น่ารักมาก ถ้าจะให้นิยามเช้ง3คำเนี่ย ต้องขอคำว่า หนวดงาม จริงจังแล้วก็จริงใจครับ
โอเค
SI 99 น่ารักมาก
ฟังเสียงนะคะ ปกติไม่ได้เสียงแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆคิดเอาเองว่างานมันสนุกแค่ไหน เพื่อนๆแผดเสียงกันแค่ไหน เสียงก็เลยเหลือแค่นี้ อันนี้เห็นเสื้อสีแดงใช่ไหมคะ แม้ว่ามันจะเป็นหลังเลือกตั้งแต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองนะคะ ครั้งนี้เป็นการจัดงานที่แกลง ต้องขอขอบคุณเชง แล้วก็ทีมงานโรงพยาบาลแกลงมาก ที่ร่วมมือร่วมใจ แล้วก็ทำให้พวกเราทุกคน เตรียมการทุกอย่าง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้สนุกสนาน แล้วก็ได้เจอกันวันนี้
ก็วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ มางานที่ ท่านผอ.เช้งนะครับ จัดงานศิริราช Forever ให้พวกเรานะครับ
ขอบคุณเพื่อนที่ ทำให้มีงานนี้เกิดขึ้น โดยเฉพาะเช้งที่แบบดูว่าตั้งใจทำให้เพื่อนๆมาก ดูแล้วยังคิดว่าโอ้โหเช้งเอาเวลาที่ไหนมาทำ <laughs> แล้วก็แบบทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่าง รวมทั้ง เพื่อนอีกหลายๆคนทั้งก้อยเชอรี่นะคะ
ก็จบตั้งแต่ปี 37 ตอนนี้ปี 66 ใช่ไหมฮะก็ผ่านไปทั้งหมด เกือบ 30 ปีนะครับ
ไม่รู้จะเรียกมันว่า โชคชะตาหรืออะไรสักอย่างนะแต่ว่ารู้สึกขอบคุณมันมากที่ทำให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของศิริราช 99 มีความสุขมากดีใจมากที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆทุกคน
จริงๆอยากเจอทุกคนนะคะ ไม่ได้อยากเจอเพื่อนท่านไหน เพราะว่าจริงๆเรา เรียนมาด้วยกัน 6 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาว บางทีก็เรียน resident ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็คืออยากเจอทุกๆคนค่ะ ถ้ามีเวลาว่าง book วันไว้เลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันค่ะ
โอ้เยอะมาก <laughs> ที่ยังไม่ได้เจอ อยากให้เพื่อนๆมากันเยอะๆอะค่ะ
ก็อยากเจอ สาวๆเลยครับนะเพื่อนที่สาวๆก็มาเจอหนุ่มๆศิริราชนะครับที่ หนุ่มๆศิริราชที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีหลายคนนะครับสาวๆศิริราชที่เพื่อนเรารุ่นเราหลายคนก็ที่ยังไม่แต่งงานก็มีหลายคนถ้าจะมาจับคู่กันได้นี่ผมก็จะดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยก็ทั้งรุ่นเลยเนี่ยครับก็นิสัยดีๆทั้งนั้นครับเพื่อนเป็นเพื่อนที่รักนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ทุกคนนะครับผมก็เพื่อนผมมีหลายกลุ่มนะครับเพื่อนศิริราชนี่ก็เป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็ รักที่สุดแหละครับนะครับ
อยากเจอเพื่อนๆทุกคนเลยครับคือหลายคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆมาเจอหน้าอย่างวันนี้เจอจบ ไม่ได้เจอกันนานมากแทบจำไม่ได้ตกใจฝ่ายหายไป
โอเค นิดนึงครั้งหน้าไม่ว่าจะที่ไหนก็จะพยายามไปให้ได้ทุกครั้งแล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนพยายามร่วมใจแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆในทุกๆครั้งนะคะ
ที่น่านดีไหมฮะเพราะน่านนี่พวกเราเคยไปใช้ทุนกันเยอะนะครับผมก็เคยไปอยู่ที่หนึ่งตอนไปไหว้พระที่นั่นนะครับเคยบนอะไรไว้อยากจะไปแก้บนที่นั่นด้วยนะครับถือโอกาสดีในการที่ไปเที่ยวน่านนะครับเป็นเราความหลังของเพื่อนๆเราทุกคน
ภาคใต้เนาะที่ยังไม่ได้จัดเนาะก็อาจจะไปจัดทางภาคใต้เผื่อเพื่อนๆทางภาคใต้ที่อาจจะไม่ได้สะดวกขึ้นมาทางนี้หรือว่า ครั้งที่ผ่านๆมาก็จะได้ไปเจอเพื่อนๆที่ภาคใต้บ้าง
ภาคไหนเนี่ยไม่สำคัญเลยก็ถ้าเป็นเพื่อนๆศิริราชเนี่ยแล้วก็ถ้าผมไม่ได้ติดภารกิจอะไรทางบ้านเนี่ยผมยินดีจะไปทุกครั้งแล้วก็อยากไปทุกครั้ง
โอ้น้องยังไม่จบแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอก่อน
ครับขอให้ทุกเพื่อนทุกคนครับมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ
จบ จบ จบแล้ว